ใครบอกว่า krusamtv ที่อยากจะใช้บริการตัดต่อคลิปบริษัท krusamtv หน่อยนะสามารถที่จะตัดต่อคลิปได้แบบพี่ดีละเองนะใครที่อยากจะต่อคลิปนะแล้วคุณไม่อยากจะไปนั่งตัดต่องมหลงทางเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยการตัดต่อคลิปพรีเมียมต้องยากเรื่องของการเรียนรู้กระบวนการในการเข้าใจว่าวันนี้เราอยากจะเริ่มต้นยังไงทำแบบไหนเราทำให้เป็นถูกไหมใครที่อยากจะตัดต่อคลิปในตลาดพรีเมียมต้องการขายสินค้าแบบไม่ต้องการตัดราคาอีกต่อไปแล้วต้องการทำเงินง่ายๆคนซื้อสินค้าคุณแบบวางตัวบนตลาดพรีเมียม krusamtv แนะนำนะครับว่าให้คุณลงโปรแกรมตัดต่อคลิปพรีเมียมของ krusamtv ตัดต่อหนึ่งคลิปตกคลิปละเจ็ดร้อยบาทคุณคิดดีๆนะคุณต้องเสียเวลาในการไปนั่งตัดต่อคลิปเนี่ยสองถึงสามชั่วโมงความยาวคลิปสองถึงสามนาทีมันใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงแน่นอนและบางคนไม่มีความรู้ด้วยว่าตัดยังไงให้มันทำเงินได้เยอะเพราะคนทำคลิปไม่เป็นและไม่เข้าใจการวางภาพลักษณ์คนจะซื้อของเขาดูจากภาพลักษณ์คุณดูไม่เป็นคุณมองไม่ออกโอกาสที่คุณจะขายของทำเงินได้มันยากแต่ถ้าคุณรู้กุญแจตรงนี้แล้วว่าการทำแบบไหนให้คนกล้าซื้อสินค้าและแบบง่ายๆคุณจะปลดล็อกตรงนี้เลยและคุณเอาเวลาของคุณไปลงมือทำในสิ่งที่จำเป็นเหมือนที่ krusamtv บอกคุณนะครับว่าเจ้าของธุรกิจทำในเรื่องที่จำเป็นเท่านั้นถ้าอะไรไม่จำเป็นอะไรไม่มีคุณค่ามากพอที่ต้องทำหรืออะไรที่คุณไม่ได้ชอบทำคุณไม่จำเป็นต้องไปก้ำกลืนฝืนทนที่จะทำมันเช่นเดียวกับการตัดต่อคลิปใครจะตัดต่อคลิปนะครับวันนี้ krusamtv ให้คลิปละเจ็ดร้อยบาทแต่ถ้าเกิดใครลงทะเบียนสามสิบคลิปนะทั้งออกแบบปกคลิปให้ตัดต่อคลิปให้ krusamtv ช่วยตรวจคลิปให้ทีมงานตัดต่อ krusamtv ช่วยตรวจให้คุณได้แบบคลิปที่พรีเมียมและเอาไปใช้ได้เลยคุณมีหน้าที่ในการพูดคลิปหน้ากล้องมาแค่นั้นและเอาไปใช้ได้เลยให้ราคาพิเศษต่อคลิปละห้าร้อยบาทเมื่อคุณลงทะเบียนสามสิบคลิปมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตกคลิปละห้าร้อยบาทและบอกเลยนะครับว่าคุณจะสามารถที่จะทำเงินได้อย่างง่ายแน่นอนเริ่มต้นก่อนมันก็ต้องบอกตัวว่าตอนเริ่มต้นคุณจะไม่เก่งเรื่องการพูดหน้ากล้องแต่แล้วยังไงอ่ะคุณจะไม่พัฒนาหรอแต่แล้วยังไงอ่ะคุณจะไม่เริ่มหรอลองเริ่มต้นก่อนวันนี้คุณจะรู้ทิศทางในการทำต่อไปมากขึ้นใครสนใจนะครับตัดต่อคลิปพรีเมียมนะครับจากราคาเต็มคลิปละเจ็ดร้อยบาทสามสิบคลิปอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทวันนี้ให้ราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมว้าวคุ้มเกินคุ้มมากๆเลยนะครับโคตรจวนสนใจอะไรก็ตามนะไปที่ ไลน์ แอด krusamtv บอกตรงนะว่าสำคัญมากตัดต่อคลิปพรีเมียมจะบอกคุณนะว่าอะไรที่ krusamtv แนะนำ krusamtv พูดกับคุณด้วยความรักและรู้เสมอว่าวันนี้อะไรคือกุญแจสำคัญคุณรู้ไหมครับว่าได้ทั้งปกคลิปอะรวมถึงการตัดต่อคลิปตรงนี้มันทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาในการไปงมหลงทางอีกต่อไปอะแล้วมันเหนื่อยมันเสียเวลาสองสามชั่วโมงคุณจะประเมินตัวเองไงอะทำให้ตัวเองต้องเป็นคนที่ทำเงินเจ็ดร้อยหรือคุณจะประเมินตัวเองว่าสามชั่วโมงคุณทำเงินได้มากกว่านั้นคุณรู้อะว่ามันไม่คุ้มค่าที่ต้องเสียเวลาในการเรียนรู้เรื่องนี้ไปเรียนรู้เรื่องการพูดสำคัญที่สุดเรื่องการตัดต่อคลิปปล่อยให้คนที่เป็นมืออาชีพในเรื่องนั้นเขาทำเลยดีกว่าจริงไหมดังนั้นเนี่ยเอาไปเลยนะครับแบบพี่ดีละนะครับแบบเนี้ยมีคลิปแทรกวิดีโอให้มีการแต่งข้อความให้แล้วก็ทำปกคลิปให้เนี่ยเห็นปะคุณมีหน้าที่ส่งภาพมาออกแบบปกคลิปให้คุ้มค่าไหมล่ะโคตรคุ้มนะโคตรคุ้มนะจะบอกคุณตรงๆว่าใครสนใจรีบจริงนะพี่ด้วนสนใจไหมนะครับมาทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ แอท เค อาร์ ยู เอส เอ็ม krusamtv บอกตรงว่ามันแบบเสียเวลาห้าร้อยบาทต่อคลิป krusamtv บอกคุณตรงๆถ้าใครมีบัตรเครดิต แบ่งชำระผ่านบัตรเครดิตสูงสุดสิบเดือนภาพตามนะ สิบเดือนตกเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทตกวันละแหละสามสิบวันห้าสิบบาทวันละห้าสิบบาทกับการลงทุนสามสิบคลิปตัดต่อวันละคลิปคุณได้คลิปไปคุณเอาไปลงสบายมากอ่ะเออ